วันนี้เราก็ <coughs> เออ <coughs> มื้อนี้ครับมื้อนี้ พามาเมืองไอ้ ปราสาทขอมครับปราสาทขอมบ้านจานหรือหรือหรือปราสาท บ้านสมอครับปราสาทบ้านทามจานปราสาทบ้านทามจานนะครับตั้งอยู่บ้านทามจานอำเภอปางกูครับ แบบสมบูรณ์มากครับสมบูรณ์บักย่างคักเลยครับ ตรงนี้เป็น ทางเขานะครับ ทางเขาเป็น อาคารจตุรมุข นะครับ เดี๋ยว เราไปดูข้างในกัน ครับ นะครับ นี่เป็นโถงทางเข้าเป็นอาคารจตุรมุขนะครับ สมบูรณ์